งดแป้งทำ ไอ เอฟ แล้วรู้สึกเวียนศีรษะ น้ำตาลตอนเช้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสาม จากเริ่มต้นเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า จะทำยังไงดีคะ รู้สึกไม่สบายเลย จริงๆแล้วนะคะ หมอปอไม่ได้ให้คนไข้งดแป้ง หรือว่าตัดการทานแป้งไปเลย เพียงแต่ให้ลดปริมาณลงมาทานวันละประมาณ สามถึงสี่ คาร์บ หรือว่า สามถึงสี่ ส่วน เช่นข้าวหนึ่งทัพพีเนี่ยก็จะนับเป็นหนึ่งส่วน ผลไม้หนึ่งกำปั้นมือก็จะเป็นหนึ่งส่วน ฟักทองเผือกมันข้าวโพดประมาณหนึ่งทัพพีก็จะเป็นหนึ่งส่วนหรือว่าหนึ่งคาร์บ ให้ทานแป้งรวมกันต่อวันนะคะประมาณ สามถึงสี่ ในช่วงแรกๆไม่เกินนี้ ค่าน้ำตาลก็ลงมาแล้ว แต่กรณีที่คนไข้งดแป้งไปเลย ร่างกายจะขาดน้ำตาลที่มาจากอาหาร ทำให้ไปดึงน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยมาใช้ก่อน หลังจากนั้นก็จะไปดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ ซึ่งในช่วงที่ร่างกายเปลี่ยนการใช้พลังงานจากน้ำตาลมาใช้ไขมัน ช่วงนี้ค่ะจะทำให้มีอาการมึนศีรษะเวียนศีรษะได้ เพราะว่าปกติแล้วสมองของเราเนี่ยจะใช้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสเป็นหลัก พอเปลี่ยนมาใช้คีโตนที่มาจากไขมัน ก็อาจจะทำให้มีอาการมึนเวียนในช่วงแรกๆได้ แต่พอร่างกายเริ่มปรับตัวได้ก็จะเคยชินแล้วก็หายอาการเวียนศีรษะไปเองค่ะ ถ้าในกรณีที่น้ำตาลไม่ได้ต่ำสามารถปรับต่อได้ หรือว่าอาจจะลองเติมแป้งเพิ่มนิดหน่อยไม่ถึงกับต้องงดไปเลย แล้วมาออกกำลังกายเพิ่มฝึกการเวทเทรนนิ่งเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุด้วยค่ะ กรณีนี้นะคะหมอปอก็แนะนำว่าให้ลองสังเกตอาการต่อไปก่อน หรือว่าเติมแป้งเพิ่มขึ้นมา โดยที่จำกัดวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ส่วนไม่เกิน แล้วก็อย่าลืมไปตรวจน้ำตาลสะสมด้วยนะคะ